คาดหวังคิดว่าน่าจะเกิน ตากล้องเหมือนเดิมมึงว่าเท่าไหร่ไอ้มึงเท่าไหร่มึงไปวัดแรงม้าเยอะแล้วบ่อยแล้วอ่ะตากล้องบอก500 Motion Garage ครับ stage 1 Porsche Carrera 4 GTS แต่วัดจริงได้4อ้าวหายขออีกที
Shorty always here, but don't ever listen. Shorty thought I was a chef the way I'm in the kitchen. She gon' think about me when a nigga missing. Stars on the wraith, got a nigga wishing. Swimming with the sharks, so please don't go fishing. She gon' think about me when a nigga missing.
วันนี้ Motion Garage มีอะไรมาให้ดูก็คือ 991 Carrera 4 GTS 91.2 เครื่อง 3,000 แรงม้าโรงงานเนี่ยแรงม้าโรงงานของเจ้าคันนี้ครับสีแดงคันนี้นะ444 แรงม้า 444 Motion Garage เหมือนเดิมวันนี้เราจะทำได้เท่าไหร่กับ Project A Stage 1 น้ำมัน E20 นะครับ 991.2 Carrera 4 GTS คันนี้สีแดงผมชอบรถสีแดงอยู่แล้วคาดหวังคิดว่าน่าจะเกิน ตากล้องเหมือนเดิมมึงว่าเท่าไหร่500ไอ้มึงเท่าไหร่มึงไปวัดแรงม้าเยอะแล้วบ่อยแล้วไม่รู้ไม่บอกอ่ะตากล้องบอก500ผมให้มากกว่าตากล้อง30ตัวผมอยากได้หรือคาดหวังกับ Motion Garage Project A กับ 991.2 Carrera 4 GTS คันนี้ผมอยากได้530แรงม้าที่เครื่อง ที่ dyno damp ตามไปดูกันว่าได้หรือเปล่านะครับ
I need the money, I'm an addict. Scale it, put it in a plastic, bro, pull up on
แล้วก็เหมือนที่พีทบอกเมื่อกี้ก็คือมันเตี้ยกว่า
ใช่มันเตี้ยกว่า
1เซน มันเตี้ยกว่า1เซนแล้วก็ได้ล้อ central lock จากโรงงานได้ล้อ central lock จากโรงงานเป็น standard มาเลยเบรกอะเบรก
เบรกก็แล้วแต่สเปคอะแต่เขาที่เอามาก็เซรามิกคืออันนี้ต้องเลือกเอง
ต้องเลือกเองอ๋ออาทิตย์อย่างนี้พวก
ต้องเลือกเป็นเซรามิกมา
ต้องเลือกเบรกเองอย่างที่ถามอยากรู้ส่วนตัวแล้วมันดีกว่า992 Carrera ธรรมดา
การเซ็ตช่วงล่าง
น่าจะเป็นของการใช้ช่วงล่าง
ว่า มันเหมือนกับมันสปอร์ตกว่า
มันสปอร์ตกว่า
แล้วตัวถังใน body มันก็เท่ากันอยู่แล้วก็สองเท่ากัน
กับ body เข้ากันเห็นเมื่อกี้พี่บอกว่าเทอร์โบใหญ่กว่าเทอร์โบใหญ่กว่าอะไร
ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบเทอร์โบใหญ่กว่า 991.2 Carrera S
เทอร์โบใหญ่กว่า 991.2 Carrera S
ถ้าเทียบกับ 991.2 Carrera S นะอันนี้ body wider ว่า
body ใหญ่กว่า
เป็น wide body
เป็น wide body 2แล้วเทอร์โบใหญ่กว่า 991.991
เทอร์โบใหญ่กว่าแล้วไม่เทียบ 992 นะไม่เทียบกับ 991.2 กับ
ไม่ต้องเทียบกับ 991 ถูกต้องแล้วก็เทอร์โบใหญ่กว่า Carrera S
Carrera S ธรรมดา เพราะฉะนั้นตัวนี้ยางหลังที่ อ้วน
อ้วนกว่าสเปคยาง 305โอเค
ใช่ ด้วย wide body ประมาณนั้น
ถามอีกอันหนึ่งลูกค้าน่าจะถามน่าจะอยากรู้ในแง่ของการ invest หรือราคาระหว่างไอ้ตัวเนี้ย GTS กับ Carrera S หรือ 992 คิดว่าอันไหนราคาแข็งกว่า
ตัวนี้ราคาแข็งกว่าแน่นอนเพราะมันรุ่นพิเศษใช่เพราะคำว่า GTS อะมันมีความพิเศษของมัน
ตัวนี้ราคาแข็งกว่าแน่นอนใช่ป่ะ มันคือรุ่นพิเศษ คำว่า GTS มันมีความพิเศษของมันเพราะฉะนั้นนี่ครับจากกูรู Porsche ของ Motion Garage ครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าง่ายๆเมื่อกี้มีทิปเล็กๆแล้วกันเนาะมีทิปเล็กๆให้ดูระหว่างความแตกต่างระหว่าง Carrera 4S 992 Base Carrera อะไรยังไงแล้วพี่พีชก็พูดไปแล้วว่า ถ้าถามในแง่ของ PORSCHE เนอะรถแม่งราคาแข็งโคตรๆอยู่แล้ว ในแง่ของการ invest หรือในแง่ของซื้อมาได้ขับด้วยได้เสพด้วย แล้วก็ราคาไม่ตกด้วยเผลอๆราคาขึ้นเนี่ย ก็ฟันธงไปแล้วว่า GTS มันคือตัวพิเศษหายาก เพราะฉะนั้นใครมีครับก็ Motion Garage ก็ยินดีที่จะให้บริการประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครมีนะครับ PORSCHE ไม่ว่าจะเป็น 718 992 991.2 991 เราดูแลให้ได้นะครับ เรื่องของความแรงแล้วก็เรื่องของ service ทั่วไป โอเคครับ เดี๋ยวตามไปดู
Shorty always here, but don't ever listen. Shorty thought I was a chef the way I'm in the kitchen. She gon' think about me when the nigga missing. Stars on the wraith, got a nigga wishing. Swimming with the sharks, so please don't go fishing. She gon' think about me when the nigga missing. She said she always here, but don't ever listen. I be looking for her, but she always missing. Got the burner on my waist, bro, turn up the place, no face, no case.
วัดกันที่ dyno เรียบร้อยครับ หลังจากเมื่อกี้ที่เราเปิดคลิปกันไปตั้งแต่ตอนต้นครับผม Motion Garage ครับ stage 1 Porsche Carrera 4 GTS สิริรวมได้ 579.3 แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ 850 นิวตันครับ กับเจ้า Porsche Carrera 4S GTS คันนี้ครับผมก็เป็นอันพิสูจน์ทราบได้ครับว่าเราก็ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งแรงปลอดภัยรับผิดชอบ ก็ยังเป็นคอนเซปต์ของเราอยู่นะครับผมก็เราทำได้ 579 เท่ากับขึ้นมา 109 ม้านะครับผมกับ stage 1นะครับผมรถคันนี้นะครับผมกับเจ้า Carrera 4S GTS คันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ครับ ขอบคุณครับ Motion Garage ครับ สวัสดี ครับ
He always keep a parrot. Give me your heart, I bet you I'ma tear it. Hop in the phone, niggas think that be alike. Niggas just want me a clone. Shorty always here, but don't ever listen. Shorty thought I was a chef the way I'm in the kitchen. She gon' think about me when the nigga missing.